เป็นประจำทุกปีนะคะ หลังจากออกพรรษาสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ จะมีพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ในปีนี้ทางสถาบันก็ได้จัด เตรียมที่จะถวายผ้าพระกฐินที่วัดธรรมามูลจังหวัดชัยนาท กฐินถือเป็นบุญใหญ่ แล้วก็สะท้อนความรักความสามัคคีของคนในองค์กร แล้วก็เพื่อจะสร้างทำบุญร่วมกันในนามของคณะนิเทศศาสตร์ก็ขอเชิญชวนศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันคณาจารย์บุคลากร ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการบริจาคทรัพย์ตามแต่ สมควรในการที่จะสะท้อนความรักความสามัคคีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของสถาบันแล้วก็ ในงานนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านได้เป็นส่วนหนึ่งของ การทำบุญร่วม ของสถาบันในปีนี้ขอขอบพระคุณมากค่ะ